สวัสดีครับ เพื่อนๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมชัยพระรามสองพระเครื่องพุทธคุณ วันนี้ เป็นอีกอาทิตย์หนึ่ง ที่มาไลฟ์อธิบาย นำเสนอในลักษณะของ พระเครื่องเกจิรุ่นเก่านะฮะซึ่งมีหลากหลายหลวงพ่อ คิดว่าบางองค์อาจจะไม่มีใครเคยนำเสนอออกมาและผมก็เคยบอกว่าผมมีหลากหลายผมก็จะ
นำเสนอไปเรื่อยๆให้เพื่อนๆที่ติดตามน้องๆที่ติดตามจะได้เรียนรู้ว่าพระองค์นี้ลักษณะเป็นอย่างนี้เป็นของใครหลวงพ่อไหน
แล้วก็ราคาอยู่ในเกณฑ์ประมาณเท่าไหร่ในปัจจุบันนะครับ ก็ไม่เสียเวลาครับผมก็จะอธิบายต่อเลยนะครับโอเค อ่าองค์แรก นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวนะฮะจะได้มองเห็นชัดๆหน่อย พิมพ์นี้ เขาเรียกว่าบางคนเขาเรียกว่ากล่องไม้ขิดหรือเรียกว่ากลัดไม้ขิดของหลวงปู่ทวด วัดช่างไห้นะฮะเป็นพิมพ์ที่ใหญ่นะฮะองค์ใหญ่มาก สร้างปีพศสองสี่เก้าเจ็ด ความนิยม ก็ถือว่าแรงทีเดียวนะครับหายากไม่ใช่หาง่ายๆนะครับนี่คือพระเก่า
อ่าเก๊ก็มีครับ ลักษณะการดูเราก็ต้องศึกษาให้มันละเอียดนะครับว่า ลักษณะการดูเนี่ย
เราต้องดูให้มันละเอียดว่าลักษณะเป็นยังไง นะครับ ผมมีอยู่สององค์วันนี้ที่เอามาเนื้อมันก็จะมีแตกต่างกันแล้วก็จะมีอยู่สองพิมพ์นะครับมีพิมพ์กรรมการกับไม่กรรมการนะฮะดูนะครับลักษณะต่างกันเห็นไหมฮะตรงฐานนะฮะเราต้องสองพิมพ์ที่ต้องดูก็คือดูดูฐานตรงนี้ลักษณะเนื้อ ถ้าของเก๊นี่มันจะออกแบบดำแบบ
ไม่ฟูนะครับแข็งแกร่ง
แล้วก็คราบดำพวกนี้คราบขาวๆพวกนี้มันจะไม่มีอันนี้ดูง่ายนะครับสิ่งที่เราต้องดูก็คือ ฐานตรงนี้นะรอยดอกบัว รอยดอกบัวข้าของแท้มันจะต้องคมชัดนะครับ หน้าตาอันนี้ไม่แน่บางองค์ก็ชัดบางองค์ไม่ชัดแต่ความลึกของคราบ
สำคัญ เนื้อ
นะครับตรงซุ้มสองจุดนี้มันจะต้องเด่นนะฮะต้องคมโดยเฉพาะจุดนี้นะฮะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เนื้อสำคัญครับพระเก่าผมพยายามเน้นเรื่องเนื้อนะครับศึกษาเรื่องเนื้อนะครับเนื้อข้างหลังเป็น ลักษณะของเจดีย์นะครับ มันจะมีสอง
แบบแบบเจดีย์แบบลาดตรงไปแบบหนึ่งคือเป็นขั้นบันได
นะครับมีสองอย่าง นะฮะลักษณะอย่างนี้ เราต้องจำนะครับจำพิมพ์จำลักษณะเนื้อเนื้อผงให้เป็นให้ให้ถูกต้องนะครับเนื้อผงที่แท้ๆมันจะต้องเนื้อผงสีดำอย่างนี้ดำแบบไม่ใช่ดำปื้ดนะครับดำปื้ดจะแก้ ดำจะต้องออกแบบออกแบบอ่า มันจะออกแบบขาวๆนวลๆหน่อย
นะครับลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือพระแท้ที่ต้องเป็นอย่างนี้ส่วน พิมพ์ที่ให้ดูอยู่ตัวนี้เขาเรียกว่า อ่าเป็นเป็นเป็นพิมพ์ อันนี้เป็นพิมพ์กรรมการนะครับอ่าอันนี้เป็นพิมพ์กรรมการนะครับ ลักษณะพิมพ์กรรมการดูตรงบัวตรงนี้นะครับมันจะต่างกันลักษณะด้านหลังนะครับมันจะต่างกันตรงนี้นะครับ อ่าแต่แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกพิมพ์หนึ่ง โอเคเดี๋ยวหาก่อน อ่าอีกพิมพ์หนึ่ง อ่าเห็นไหมอีกพิมพ์หนึ่งลักษณะตรงนี้มันจะเป็นขั้นอย่างนี้ นะจะออกมาเฉียงออกมาแต่ถ้าเป็นพิมพ์กรรมการมันจะลงตรงเฉียงตรงอ่าเราเปรียบเทียบกันดูนะครับมันจะไม่ไม่ไม่เหมือนกันนิดนึงนะครับต่างกันนิดนึงนะครับเสร็จแล้วก็ด้านหน้าอ่าด้านหน้าตรงต่อบัวนะครับพิมพ์กรรมการกับไม่กรรมการมันจะต่างกันนะฮะกรรมการมันจะแหลม จะแหลมขึ้นมาเลย นะฮะแต่ถ้าไม่ใช่กรรมการมันก็จะไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่มันจะ อ่าด้านหน้าตรงนี้มันจะกว้างขึ้นนะลักษณะจะกว้างขึ้น อ่าองค์พระก็จะต่างกันด้วยนะฮะองค์พระลักษณะนะดูนะฮะมันจะต่างกันเห็นไหมฮะใหญ่เล็กก็จะต่างกันระหว่างพิมพ์กรรมการกับไม่กรรมการจะต่างกันมากเห็นชัดเลยนะครับอันนี้คือพิมพ์ธรรมดานะครับสร้างปีพศเดียวกันสองสี่เก้าเจ็ด แต่มันจะมีสองบล็อกนะครับอ่าแต่อันนี้ ถ้าไม่ใช่พิมพ์ปากกาเราก็ต้องดูลักษณะของเนื้อผงเป็นหลักฮะข้างในก็จะมีคราบเหมือนกันลักษณะด้านหลังก็เหมือนกันนะครับธรรมชาติก็จะเป็นธรรมชาตินะฮะ เห็นไหมฮะเนื้อเนื้อธรรมชาติแต่ถ้าพิมพ์กรรมการตรงนี้มันจะมีจุด นะฮะจุดสังเกตด้านหลัง นะครับอ่าตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะครับโอเค อ่ะให้เปรียบเทียบกันดูระหว่างสองพิมพ์มันจุดแตกต่างเห็นไหมฮะอ่าดูเองเราก็จะเห็น นะครับแม้แต่มนดุกใหญ่เล็กก็ยังไม่เหมือนกันเห็นไหมครับอ่ามนดุกตัวนี้ข้างหลังก็ยังไม่เหมือนกันอ่าดูง่ายๆนะครับ โอเคราคาพวกนี้ก็อยู่ในหลัก ก็ถ้าอยู่ใน ระดับสากลเขาเล่นกันหลายหลายหลายนะครับหลายแสนต้องพูดอย่างนี้แต่ถ้าทั่วๆไปก็อยู่ในเกณฑ์ แต่ปัจจุบันก็คงไม่ต้องหานะครับข้างนอกตามทั่วไปผมก็บอกตรงๆเพราะว่ามันไม่มีแล้วแต่ถ้ามีโอกาสเจอถ้าตามข้างนอกก็กลางช่วงลงมาข้างล่างพวกเซียนพระทั่วๆไปเล่นกันก็ประมาณอยู่ในเกณฑ์ประมาณหลักแสน หลักหมื่นหมื่นก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องสี่ห้าหมื่นนะครับถ้าแท้นะครับโอเคอันนี้คือผ่านเลย ลีลาเขาเรียกว่าลีลาหย่องจังหวัดสุโขทัยเป็นพระกุนะครับ อ่าลีลาหย่องเขาเรียกกันนะ เป็นของทางสุโขทัยนะเป็นพระกุทางสุโขทัยอันนี้เป็นของกรุ กุอะไรผมก็ยังไม่แน่ใจนะพระองค์นี้รู้ได้ว่าเป็นตะกั่วชินเงินเขาเรียกกันว่าลีลาหย่องเป็นพระกุที่ถือว่าหายากมาก นะฮะ เป็นพระกุที่มีพุทธคุณดีนะฮะดูง่ายเก่านะครับนะผมต้องตะแคงเลยถ้าทั้งองค์นี้ส่องไม่หมดนะฮะ โอ้ใหญ่มาก เดี๋ยวกล้องเอากล้องดับเลยกล้องตะแคงขึ้นนิดหนึ่งตะแคงไม่ได้โอเคไม่เป็นไรเห็นไหมครับ อ่าดูหน้านะครับพระกุ ง่ายครับลักษณะเห็นไหมฮะมันจะมีขึ้นสนิมหน่อย นะครับอันนี้คือ ตะกั่วชินเงินนะครับ ลักษณะเป็นตะกั่วชินเงิน ออกเนื้อเงินขาวๆนิดนึงแล้วก็สนิมไม่เยอะเพราะว่านานอายุการใช้งานมันอายุอายุ อายุพระมันนานมาแล้วนะฮะ ก็น่าจะประมาณ ร้อยกว่าปีนะฮะ ก็ดูลักษณะความเก่าโดยธรรมชาติ แต่องค์นี้องค์ใหญ่นะครับเป็นพระที่โหใหญ่มาก นะระหว่างฝ่ามือดูนะครับโหใหญ่จริงๆแต่ห้อยได้นะครับห้อยได้ถือว่าเป็นพระกุที่สวย อ่าพุทธคุณเน้นในด้าน คงกระพันชาตรีครับหนังเหนียวเป็นหลักนะครับเป็นพระกุที่มีราคาอยู่นะครับด้านหลังเป็นลายผ้านะครับลายผ้าก็ต้องเป็นลายผ้าแบบเก่าจริงๆ ธรรมชาติเก่าแบบธรรมชาตินะครับพระองค์นี้ อ่าราคาก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ขึ้นนะครับพระคนนี้หายากมากเป็นพระกุที่หายากนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็น อ่าปิดตาองค์นี้ไม่น่าจะเคยออกรายการมานะปิดตาองค์นี้เป็นของอาจารย์ปั้นผมเคยออกแต่ไม่ใช่องค์นี้นะครับอาจารย์ปั้นมีหลายองค์ อ่าไม่ใช่อาจารย์ปั้นพูดผิดหลวงพ่อแก้วพิมพ์ปั้นอ่าไม่ใช่อาจารย์ปั้นนะครับพูดผิดครับ เป็นพิมพ์ปั้นของหลวงพ่อแก้ว นะฮะวัดปากทะเลหรือว่าบางคนก็ว่าอ่าอะไรทะเลในหรืออะไรก็เรียกกันนะแต่ผมเรียกว่าวัดปากทะเล ฮะหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลเป็นพิมพ์ปั้น ปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับพิมพ์ปั้นมีหลายองค์นะครับผมเคยนำเสนอมาแล้วแต่พิมพ์นี้รู้สึกว่าจะยังไม่เคยนำเสนอ โอเคพิมพ์นี้ผมก็เพิ่งได้มาได้มาไม่นานครับได้มาจากยายคนหนึ่งนะครับ ดูง่ายครับ ถ้าเป็นปิดตาพิมพ์ปั้นลักษณะก็จะเป็นองค์ใหญ่ฐานจะมีหลากหลายนะครับแต่สัญลักษณ์การดูก็คือว่าเราต้องดูที่ทรงทรงรัชดาฐานสงสงปิดตามือปิดอย่างนี้เป็นลักษณะป้อมๆอย่างนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ปั้น เป็นของหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลเนื้อส่วนใหญ่จะมีเป็นเนื้อคุกลักปิดทองนะส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะครับเนื้อก็จะออกแบบออกไปทาง สี ถ้าเป็นของหลวงพ่อแก้ววัดเกลือวันจะออกไปทางสีคล้ายๆกะลากะลาหน่อยแต่ถ้าเป็นของทางปากทะเลมันก็จะออกไปสีออกแบบสีเทาๆดำๆนะครับอันนี้จะออกแบบสีเทาอย่างนี้เขาไม่ได้ว่าสีไม่ว่าไม่ไม่ได้ว่าเนื้อกะลานะครับออกแบบสีเทา นะ ลักษณะก็ใกล้เคียงต่างกันไม่เยอะนะเนื้อผงต่างกันไม่เยอะหรอกเพราะหลวงพ่อองค์เดียวกันเพราะว่าหลวงพ่อแก้วดั้งเดิมอยู่ปากทะเลก่อนก็มาย้ายมาอยู่ที่วัดเกลือวันนะครับโอเคอันนี้ก็คือปิดตา หายากครับพระพวกนี้แต่ผมก็ยังบอกได้ว่าปัจจุบันก็ยังพอหาได้เพราะว่าของปากทะเลยังความนิยมยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยส่งมากทีเดียวนะไม่เหมือนของวัดเกลือวันแต่จริงๆแล้วการใช้งานในเรื่องของพุทธคุณ ประสบการณ์ไม่ต่างกันเลยครับก็หลวงพ่อองค์เดียวกันสร้างเหมือนกันนะครับองค์นี้ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณถ้าอยู่ในมือเซียนใหญ่ก็หลักแสนนะครับแต่ทั่วๆไปเขาเล่นกันแค่ประมาณหมื่นสองหมื่นนะครับก็อยู่แล้วแต่พระไม่มีราคากลางครับแล้วแต่ว่าอยู่ในมือใครเขาจะตั้งราคาอย่างไงจะคิดอย่างไงผมก็เอาแบบหลักทั่วๆไปในการอธิบายให้ฟังว่าราคาอยู่แค่นี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น อ่าหลวงพ่อไปวัดกำแพงอ่าอันนี้อีกองค์หนึ่ง พ่อไปผมก็เคยนำเสนอมาหลายองค์นะครับนี่ก็อีกองค์หนึ่งองค์นี้ผมก็เพิ่งได้มาไม่นานนะครับอ่าอันนี้หลวงพ่อไปวัดกำแพงองค์นี้เขาจะเลี่ยมแบบโบราณมานะครับเลี่ยมแบบห้อยแบบโบราณเลยมาเดิมๆเลยมาจากอ่ามาจากยายคนหนึ่งนะครับ อ่าองค์นี้เห็นไหมฮะเนื้อ เนื้อเนี่ยถ้าเป็นเนื้อโลหะผมจะบอกเลยครับ เนื้อโลหะ ถ้ายุคพศสองพันสี่ร้อยกว่า มันจะเป็นเนื้อโลหะออกแบบ อ่าไม่ว่าจะเป็นทองแดงหรือทองเหลืองนะครับมันจะออกแบบเนื้อเข้ม ทองแดงก็จะออกแบบเอาทองแดงก็จะแดงเข้มถ้าทองเหลืองก็จะออกแบบเหลืองแบบออกแบบไม่ใช่เหลืองอลานมันเหลืองแบบสีเข้มนะครับก็คือเหลืองอย่างนี้หรือเหลืองแบบในยุคของพระสมัยก่อนที่เป็นยุคนี้ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อไปหลวงพ่อโบ้ย นะฮะ หรือว่า จะเป็นของทางอ่าหลวงพ่อเงินนะในยุคพศสองพันสี่ร้อยกว่าผมเคยอธิบายไปแล้วทองเหลืองสมัยก่อนเนี่ยส่วนผสมเนี่ยเวลาหล่อพระเขาจะมีส่วนผสมไม่ใช่ทองเหลืองล้วนๆเพราะฉะนั้น ถึงแม้จะเป็นทองเหลืองล้วนๆมันก็จะออกแบบสีเข้มไม่ใช่ออกแบบสีเหลืองอลามนะครับ สีมันจะออกแบบออกเขียวหรือไม่เขียวก็ตามสีต้องออกสีเข้มเข้มแบบเข้มแบบ เนื้อมันจะโบราณโบราณอ่ะผมอธิบายได้แค่นี้นะครับดูง่ายๆสามารถเปรียบเทียบได้นะครับไอเนื้ออย่างนี้เนี่ย สมัยโบราณเนี่ยถึงแม้จะมีคนทำพระเก๊ก็จริงแต่ว่า ยุคยุคประมาณ เจ็ดสิบกว่าปีขึ้นไปนะครับ พระสมัยก่อนเนี่ย พระเกจิรุ่นพวกนี้เนี่ยความนิยมยังไม่ค่อยเยอะหรือว่าพระผงจะไม่ค่อยมีราคาส่วนใหญ่ยุคนั้นเขาจะ นิยมในเรื่องของไตรภาคีก็คือพวกพระกุหนังเหนียวเน้นพระพระหนังเหนียวพระเมตตาพระค้าขายจะไม่ค่อยนิยมเพราะฉะนั้นคนทำปลอมมาสมัยก่อนเนี่ยพระมันไม่มีราคา วงการพระนี่มันไม่มีราคาครับเขาก็เล่นกันบางคนก็ไปขอหลวงพ่ออยากได้ก็ไปขอหลวงพ่อไปทำบุญหน่อยซึ่งมันไม่มีราคาเหมือนโลกปัจจุบันเพราะฉะนั้นคนทำปลอมมาเขาจะไม่ทำทำไปแล้วเขาก็ขายไม่ได้ ไม่ได้ขายใครขายก็ไม่กี่ตังค์เขาจะไม่มานั่งลำบากมานั่งทำ นะถ้าเขาจะทำส่วนใหญ่จะทำเป็นพวกพระกุ หาพระที่มีความนิยมที่เขาต้องการในนักเลงพระที่เขาต้องการหาเช่ากันหาหาหาไว้ติดตัวกันในสมัยก่อนนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นพระสองสี่กว่าเนี่ยพระเก๊มีแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะมีทุกพิมพ์ทุกหลวงพ่อทุกอะไรไม่ใช่ นะฮะแล้วโลหะสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นโลหะประเภทอย่างนี้ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยลงมาโลหะทุกอย่างจะเปลี่ยน ไม่ว่าทองแดงทองเหลืองทองอะไรก็จะเปลี่ยนไปหมดนะทองแดงก็จะออกแบบ แดงแบบแดงแบบซีดๆไม่เข้มทองเหลืองก็จะออกแบบเหลืองเลยนะเพราะว่าส่วนผสมมันต่างกันแล้ว มันไม่มีแล้วเพราะฉะนั้น พระยุคนี้เนี่ยถ้าคนที่ทำเก๊เนี่ย เขาก็จะไม่มีโลหะทองเหลืองอย่างนั้นมาทำเพราะฉะนั้นพระเก๊เนื้อถ้าเราต้องศึกดูผมถึงบอกว่าการเล่นพระเก่าต้องศึกษาดูที่เนื้อโลหะเพราะเนื้อโลหะเนี่ยเก๊ที่เขาทำออกมาคือยุคหลัง สองพันห้าร้อย ลงมาเพราะฉะนั้น เนื้อโลหะทองเหลืองที่ออกมามันจะสีมันจะออกแบบเหลืองกว่ามันไม่เข้มอย่างนี้หลักง่ายๆตำหนิผมไม่ได้เน้นตำหนิในยุคพศของยุคเก่าๆเพราะว่าตำหนิมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับ นะเท่าที่ผมเนี่ยถ้าคนสามารถจับพลังพุทธคุณได้คุณจะรู้เลยว่า มันไม่ใช่อยู่ที่ตำหนิตำหนิอาจจะไม่ตรงตามเซียนพระที่ต้องการแต่ว่าพุทธคุณเต็มร้อยครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลยเนื้อโลหะต่างหากที่เราต้องศึกษาจริงจังนะครับ โอเคนะฮะ เนื้อสำคัญครับเพราะว่าผม สองพัน สองพัน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เนี่ยผมก็อยู่ในวงการจิวเวลรี่ผมทำเกี่ยวกับพวกทองเหลืองทองแดงหล่อมาเยอะแยะไปหมดผมรู้ว่าเนื้อโลหะเป็นอย่างไรนะหล่อมาเป็นยังไงผมรู้หมดแตกต่างกันนะครับโอเคอย่างองค์นี้หลวงพ่อไปองค์นี้แท้ครับ เนื้อโลหะอย่างนี้ผมบอกเลยเลยตำหนิอาจจะไม่ตรงตามเป้าหมายของที่เขาเล่นกันในราคาหลักล้านแต่มันคือพระแท้นะไม่ใช่หมายความว่าพระเก่าทุกองค์เนี่ยออกมาการทำวิธีการทำการหล่อมันไม่ปานิดเหมือนสมัยนี้เพราะฉะนั้นออกมาจุดตำหนิต่างๆมันไม่แปะหรอกครับมันไม่ทีเดียวนะอันนี้คือพระแท้นี่คือหลวงพ่อไปวัดกำแพงนี่มาจากยายยายแกบอกว่าแกเช่ามาตั้งแต่ สืบทอดมาตั้งแต่พ่อของยายอีกทีหนึ่งแล้วก็สืบทอดลงมาเรื่อยๆยายแกติดตัวตลอดนะครับ ผมเชื่อครับลักษณะการอย่างนี้เพราะผมรู้แล้วรู้ว่าโลหะอย่างนี้แน่นอน หลวงพ่อไปถ้าอยู่ในมืออย่างนี้นะครับอยู่ในระดับมือเซียนใหญ่ก็คือล้านกว่าบาทแต่ทั่วๆไปก็อยู่ในเกณฑ์หลักอ่าสี่ห้าหมื่นหรือสองสามหมื่นก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนที่เขาจะปล่อยนะครับ จากนั้นก็จะมีอ่าอีกองค์หนึ่งอันนี้ก็คือหลวงพ่อทับ องค์นี้หายากครับนี่หลวงพ่อทับวัดอนงพิมพ์ อ่าเมกสิทธิ์ครับนี่คือเนื้อเมกสิทธิ์ เขาเรียกว่าพระราหูเนื้อเมกสิทธิ์ของหลวงพ่อทับวัดอนงสร้างไว้ นะครับ แล้วก็ข้างหน้า เห็นไหมฮะข้างหน้าเขาจะมีจานนะฮะมีจานด้านหลังก็มีจานนะฮะด้านหลังจานจะไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าข้างหน้าถ้าใกล้ๆดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นชัดเลยครับก็จะมีจานนะครับตรงนี้จะมีจานเรียบร้อยหมดนะครับ ฮะแล้วก็เนื้อเมกสิทธิ์เนี่ย มันก็จะมีเมกสิทธิ์แบบ อ่าเนื้อออกแบบแมงพับ เขียวสวยเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนผสมอาจจะน้อยกว่านะฮะมันก็จะออกมาสีจะออกแบบ มีเขียวบ้างถ้าส่องจริงๆนะแต่มันจะไม่ค่อยเขียวมาก นะแต่มันก็จะออกแบบสีเขียวๆหน่อยเนื้อจะเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าเมื่อเนื้อจะออกเงาเงาอันนี้เขาเรียกว่าเนื้อเมกสิทธิ์ไม่ใช่เมกพัทนะคนละอย่างนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ของน้อยคนที่จะรู้ครับว่าพระองค์นี้เป็นของใครพระองค์นี้เป็นของหลวงพ่อทับวัดอนง นะครับ โอเค นะฮะ พระราหูนะครับโอเค องค์นี้ราคาเหรออ่าราคาผมลืมบอกองค์นี้ราคาก็ ปัจจุบันเขาเล่นกันสองสามหมื่นนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นอ่าองค์นี้อีกองค์นึงที่ผมเพิ่งได้มา อันนี้คือ อ่าปี อันนี้เดี๋ยวนะครับของวัดปราสาทบุญยวาส อันนี้ปีศูนย์หกเนาะ อันนี้ปีศูนย์หก โอเค หลวงปู่ทวด รุ่นนี้สร้างที่วัดปราสาทนะครับวัดวัดปราสาทบุญยวาสกทม ปีศูนย์หกวิธีใหญ่นะครับ พระของวัดปราสาทถ้าปีศูนย์หกนี้น่าเก็บครับผมบอกเลยเป็นพระที่วิธีใหญ่มากหลวงพ่อเนี่ยดังๆเต็มเลยครับทำพิธีปลุกเสกนี่คือหลวงปู่ทวดเนื้อขาวนะจะมีหลากหลายเนื้อนะครับ อ่าองค์นี้นะครับข้างหลังข้างหน้า อ่าองค์นี้แท้มันต้องดูอย่างนี้นะครับเนื้อต้องเป็นอย่างนี้จะฟูๆหน่อยพิมพ์ต้องคมชัด ไอ้คราบดำมันเนี่ยอาจจะมากจะน้อยอีกเรื่องหนึ่งเขาเรียกว่ากากเพชรกากดำนะครับ องค์นี้ปัจจุบันก็เล่นกันในราคา สองสาม พันนะครับยังไม่มาแรงมาก จากนั้นก็จะมีองค์หนึ่งคือ อ่าสังกัจจายเจ้าคุณศรี นะวัดสุทัศน์ นี่นะครับ พระสังกัจจายเจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์ พิมพ์นี้ ก็หายากมาก นะครับ พิมพ์นี้ก็สร้างปีพศสองสี่กว่า เนื้อสวยครับกิ๊บเลยอันนี้เป็นเนื้อผงนะครับปิดทอง สวยกิ๊บหายากมากดูนะครับ แม่ตามหาเสน่ห์ครบถ้วน นะครับ พระอย่างนี้ไม่ต้องอธิบายนะครับดูทีเดียวก็รู้ว่าพระแท้ดูง่ายดูเนื้อผงดูการปิดทองนะครับทองใหม่ทองเก่าดูง่าย องค์นี้ก็ราคา อยู่ในหลักหมื่นนะครับโอเคผ่านเลย จากนั้นก็จะอีกองค์หนึ่งที่ผมก็เพิ่งได้มาไม่นานก็คือ วัดสามปื้มนี่นะครับ โอเค สามปื้มพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหม่ผมก็เคยนำเสนอมาหลายพิมพ์นี่ก็ได้มาไม่นาน นะครับสามปื้มกิบบัวพิมพ์ใหญ่ เนื้อต้องเป็นอย่างนี้นะครับเนื้อจะออกแบบฮะฟูๆหน่อยเนื้อดินเนื้อผงนะเนื้อผงเนื้อผงนะครับ ลักษณะ คาบขึ้นโดยธรรมชาติเห็นไหมคาบขึ้นโดยธรรมชาติดูง่ายนะฮะของแท้ต้องเป็นอย่างนี้ของแก้มันจะแกร่ง แล้วคาบเพราะนี่ของแก้มันจะทำขึ้นมาเองโดยไม่ขึ้นธรรมชาติธรรมชาติมันต้องขึ้นตามซอกอย่างนี้ขึ้นมาจากในเนื้อนะครับหน้าหลัง โอเคนะฮะ เหมือนคาบกุบางขมพรมอ่ะ ไม่ต่างกันเลยวิธีการขึ้นนะครับดูง่ายครับ อันนี้กิบบัวใหญ่สามเปิ้ม หายากครับวิธีดีด้วย การสร้างเนี่ย เรียกว่า พระองค์นี้พุทธคุณหายห่วงเลยครับด้านไม่ว่าจะด้านเมตตาเคี้ยวคาดนะฮะค้าขายโชคลาภมีครบสุดสามเปิ้มพิมพ์ใหญ่ปัจจุบันก็เป็นหลักหมื่นเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็จะอีกพิมพ์หนึ่งอันนี้จะเป็นพิมพ์ของอ่าอันนี้เป็นของหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกอันนี้ก็ได้มาไม่นานนะครับ อันนี้หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับสำริดเงิน องค์นี้เป็นเนื้อสำริดเงินของหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกเขาเรียกว่าปิดตาเกลือเดี่ยวนะครับ เกลือเดี่ยวก็จะมีเนื้อ อ่าแม่กระพัดก็มีนะฮะอันนี้สำริดเงิน นะครับ ลักษณะดูง่ายความเก่านะฮะดูเนื้อตามซอกนะครับแล้วก็ ใต้ฐาน นะฮะใต้ฐานต้องเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเรียบเรียบ จะเก๊บอกก่อนนะครับต้องมีหลุมเข้าไป แล้วก็การปิดตาตามซอกก็จะต้องลึกคมนะตามซอกพวกนี้ต้องลึกคมนะครับอันนี้คือเนื้ออ่าเห็นไหมฮะ เนื้อสำริดเงินดูง่ายพิมพ์นี้แพงครับคือเล่นกันถ้าอยู่ในเซียนใหญ่ก็คือเล่นกันหลักแสนของหลวงพ่อทา แต่ทั่วๆไปก็อยู่ในหลักเกณฑ์หลักหมื่นขึ้นแน่นอนครับโอเค อ่า จากนั้นวันนี้ผมพยายามนำเสนอพระที่เป็นพระที่ยังไม่เคยนำเสนอนะครับก็จะดูว่ามีพระองค์ไหนบ้าง อ่าบูบนอ่าองค์นี้น่าจะยังไม่เคยอ่าเจ้าสัวบูบนเนื้อผงว่าน นะผงว่านพุทธคุณ แต่ไม่ใช่ผงยานะครับองค์นี้เดี๋ยวดูก่อน นะครับ บูบน อ่าโอเค นี่นะครับอ่าอันนี้ผงว่านพุทธคุณนะครับไม่ใช่ผงยาเจนมณี แต่เป็นพิมพ์เจ้าสัวเหมือนกันนะครับเจ้าสัวแบบทรงแบบคล้ายๆเป็นขุนแผนนะครับอันนี้เป็นของปู่บุญไม่ค่อยเจอนะครับหายากมากนะครับหายากมาก ปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ดูง่ายครับความเก่าความธรรมชาติเราดูที่เนื้อเป็นหลักเนื้อผงเป็นหลัก นะฮะลักษณะเนื้อผงอย่างนี้เก่าแน่นอนครับไม่มีใครเก๊ทำไม่ได้นะครับบอกได้เลย นะครับ องค์นี้ เป็นทรงคล้ายๆขุนแผนนะครับแต่เป็นพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์เจ้าสัวขุนแผนเจ้าสัว สวย นะครับองค์นี้ก็ราคาหลักหมื่นเหมือนกันครับขึ้นหมื่นแน่นอนจะหมื่นเท่าไหร่ก็ว่ากันอยู่ที่ว่า การการเจ้าของพระจะตีราคาเท่าไหร่มันไม่มีหลักตายตัว จากนั้นก็จะเป็น อองค์นี้เคยนำเสนอไหมก็น่าจะไม่เคย พระชัยวัดปู่บุญวัดกลางฐานสงฆ์ ไม่น่าเคยเนาะ โอเค อ่ะดูนะครับองค์นี้ อ่าบูบุญวัดกลางเหมือนกันพระชัยวัด เป็นพิมพ์บัวฐานสงฆ์นะครับก็จะมีหลายเท่าที่รู้ผมเคยเจอมาอยู่ สามสี่ พิมพ์นะครับอันนี้คือหนึ่งในนั้น นะฮะ เนื้อ นะฮะอันนี้คือเนื้อ ทองแดงผสมนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูเนื้อให้ชัดๆอีกทีหนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นเนื้อทองแดงผสม โอเคไม่ใช่ครับอันนี้เนื้อทองเหลืองครับ ทองเหลืองเก่าครับแต่ว่าคราบเขาติดจนเก่ามากแล้วมันก็เลยมีคราบติดเต็มไปหมดทองเหลืองเก่าทั้งสองเนื้อข้างในนะฮะเนื้อข้างในตรงนี้จะเห็นเป็นเนื้อทองเหลืองเก่านะครับมันมีลอกออกมาบ้าง อ่าทองเหลืองเก่าแบบเก่าโบราณครับเนื้อเนื้อทองเหลืองโบราณเลยดูง่าย ถ้าเป็นของเกเนี่ยเนื้อทองเหลืองอย่างนี้จะไม่มีทำไม่ได้นะครับในยุคหลังๆนี้มันไม่มีแล้วเนื้อเนื้ออย่างนี้ทำไม่ได้หรอกนะครับโอเค อันนี้ก็คือพิมพ์นี้ความนิยมยังไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่า ฐานสงฆ์ของชัยวัฒน์บุญก็จะมีอยู่ สามสี่ พิมพ์นะครับพิมพ์ที่นิยมไม่ใช่พิมพ์นี้แต่ราคาก็อยู่ในเกณฑ์ เรียกได้ว่าหลายพันนะ ก็เรียกว่าเกือบเหยียบหมื่นนะผมบอกได้แค่นั้นนะครับ จากนั้นก็จะเป็น หลวงพ่อทาวัดพระนางแตกเนี่ยผมเคยนำเสนอมาหลายแล้วแต่องค์นี้ผมเพิ่งได้มานะก็จะนำเสนอใหม่ให้ดูอันนี้เป็นพระที่เพิ่งได้มานะครับ รุ่นสองหลวงพ่อทาวัดพระนางแตกรุ่นสองรุ่นสองนี้สิ่งที่เราต้องดูนะครับก็คือหลักง่ายๆบางคนต้องเข้าใจตรงนี้หนึ่งคือเนื้อเนี่ยมันจะมีหลายเนื้อนะครับเนื้อบางองค์มันจะออกแบบ อ่าเป็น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 ออกเหลืองอมเขียวนะที่เขานิยมจริงๆต้องเนื้อเหลืองเหลืองอมเขียวแต่องค์นี้มันก็เหลืองอมเขียวเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าเขาไปลงดำมานะเดี๋ยวก็เริ่มลอกอย่างตามช่วงอย่างเงี้ยเราถ้าส่องจริงๆเราก็ยังเห็นมันเป็นอมเขียวอยู่เป็นทองเหลืองอมเขียวอยู่นะเนื้อโบราณเนื้อเนื้อเนื้อทองเหลืองโบราณนะอ่าข้างหลังก็ยังพอเห็นชัดนะอย่างพวกนี้ก็ยังพอเห็นชัดแต่สิ่งที่ การันตีว่าเป็นพระแท้คือหนึ่งนะฮะเราต้องดูที่ฟันปลา ฟันปลาของแท้มันต้องแหลมและคมชัดนะฮะถ้าของแท้มันจะกุดๆหน่อย สองฐานทุกซอกมันต้องลึกธรรมชาตินะฮะนะฮะสาม ด้านหลังยันต้องคมลึกชัดผิวต้องเป็นสักๆอย่างนี้ถ้าเป็นของแก้มันจะเรียบไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเดี๋ยวไม่ก็แบบขรุขระมากเกินไปก็ไม่ใช่แต่ฟันปลาทุกจุดมันต้องคมชัดเลยอันนี้คือหัวใจหูนะฮะต้องต้องเป็นลักษณะหูแบบเชื่อม นะฮะแบบย้อนกลับมาเชื่อมและที่สำคัญเลยก็คือ รอยประกบรอยประกบหน้ากับหลังความหนาจะต่างกันเห็นไหมฮะอันนี้ด้านหน้าจะบางกว่าด้านหลังนะฮะอ่าเห็นไหมฮะ ด้านหน้าต้องบางหลังต้องหนาแล้วก้นจะต้องมี รอยเขาเรียกว่าอะไรก้านที่จะเขาเขาสลับตะไบออกแล้วก็อันนี้เป็นช่อนะครับช่อที่เวลาหล่อนะจะต้องมีอย่างนี้ สิ่งเหล่านี้คือเราสามารถตัดสินได้ว่ามันคือพระแท้โดยเฉพาะเรื่องโลหะเนื้อโลหะเนี่ยเราต้องดูให้เป็นนั่นแหละคือพระแท้นะครับอันนี้คือหลวงพ่อทาพระแดงแตกรุ่นสองนะครับ ซึ่งบางคนบอกว่าไอ้อย่างเงี้ยมันเก๊ไม่ใช่ครับอันนี้คือแท้นะครับ โอเคแล้วก็ มีอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นวันนี้ผมไปเร็วนะครับ วัดพับห้าเหลี่ยมผมเคยนำเสนอไหมผมไม่แน่ใจนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมนำเสนอใหม่วัดพับห้าเหลี่ยมไม่ค่อยได้เจอนะครับเจอน้อยมากผมจำได้ผมเคยนำเสนอมาครั้งหนึ่งนะฮะ เนื้อวัดพับต้องเป็นอย่างนี้นะครับ แกร่งแข็งไม่เอา จะต้องฟูฟู ไม่ลื่นนะครับเนื้อจะต้องฟูฟูอย่างนี้เป็นวัดพับทุกองค์ถ้าแท้จะว่าไม่มีคราบขึ้นมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะหน้าหลังจะเห็นชัดนะครับอันนี้เป็น วัดพับห้าเหลี่ยม น้อยครับที่จะเจอครับส่วนใหญ่เจอตุ๊กตาพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์ป่องพวกนี้แต่ห้าเหลี่ยมนี้เจอน้อยมากพิมพ์นี้ราคา ถ้าเล่นกันตามสากลก็เป็นหลักแสนทั่วๆไปก็คือหลักหลักพันไม่กี่พันแล้วสี่ห้าพันถึงหมื่นนะครับแล้วแต่อ่าอยู่ใน อ่าระดับไหนพระเครื่องมันก็มีแบ่งระดับระดับชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่างนะครับโอเค เอ่อ ปู่ทวด อ่าปู่ทวดองค์นี้ผมเคยนำเสนอไหมผมไม่แน่ใจอ่ะวันนี้ นำเสนอปู่ทวดนิดนึง ปู่ทวดพิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์อ่าปีศูนย์ห้าวัดช่างให้ปีศูนย์ห้านะครับหลังเตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่าพิมพ์ใหญ่ นะฮะเนื้อ ต้องคมชัดอย่างด้านข้างเราสองด้านข้างหน้าตา รอยต่างๆรอยจีวรต่างๆต้องคมชัดนะครับอ่าเนื้อต้องเป็นเนื้ออย่างนี้บัว เส้นบัวต่างๆต้องคมชัดนั่นคือมาตรฐานนะครับ เรื่องการดูด้านหลังต้องอ่าต้องไม่ใช่ตะไบแบบเรียบใช่บางคนบอกว่าต้องมีรอยตะไบแต่ไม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 ่เฉพาะครับ แท้ไม่มีรอยตะไบก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีพอดีเขาเบ้าออกมาแล้วเขาเรียบแล้วเขาก็ไม่ตะไบเลยก็มีนี่คือลักษณะแบบหล่อมาดีเลยเขาก็เลยไม่มีการตะไบแต่คิดว่าต้องมีตะไบมันถึงจะแท้นะครับที่สำคัญเราต้องดูที่พิมพ์ดูที่ฐานตะบัวดูความคมชัดของหน้าดูโลหะนะครับอันนี้แหละสำคัญปู่ทวดนะครับ อ่าองค์สุดท้ายนะครับผมจะปิดแล้วอ่าองค์สุดท้ายก็คือสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่กุเก่าเนื้อดำอ่า สมเด็จวัดระฆัง ผมมีพอสมควร พิมพ์นี้ไม่ใช่พิมพ์สากลนะครับไม่ใช่พิมพ์ที่เขาเล่นกันเป็นสิบล้านยี่สิบล้านแต่ก็คือสมเด็จพระจารย์โตสร้างเหมือนกันนะฮะเป็นหนึ่งในหนึ่งในเรียกว่าหนึ่งในร้อยพิมพ์เลยต้องพูดคำนี้ไม่ใช่มีแค่พิมพ์สองพิมพ์วัดระฆังนะครับ อันนี้คือสมเด็จวัดระฆังแบบ พิมพ์ใหญ่ลักษณะฐานทรง ขอบชิดนะอกแขนอย่างนี้ สมอันนี้คือพิมพ์ใหญ่มาตรฐานของวัดระฆัง แล้วเนื้อเป็นเนื้อเก่าครับไม่ใช่เนื้อใหม่ดูง่ายนะตามซอกต้องแห้งแบบลึกเข้าไปเก่าของแก้มันทำไม่ได้ แต่นี่คือเนื้อดำนะไม่ใช่มวลสารมีครับแต่เดี๋ยวว่าดำเรามองไม่เห็นมวลสารข้างในถ้าส่องขยายจริงๆจะเห็นนะครับแต่สมเด็จพระระฆังแบบนี้ ราคาไม่สูงเพราะความนิยมจะไม่เยอะแต่จริงๆแล้ว กับไอ้องค์สิบเนี่ยสิบล้านยี่สิบล้านเรื่องของพุทธคุณไม่ต่างกันเลยครับนะฮะเป็นหลวงพ่อองค์เดียวกันสร้างเหมือนกันนะครับก็ให้ น้องๆได้เรียนรู้ไว้แค่นั้นเองนะพระอย่างนี้ถ้าเจอมีโอกาสเจอครับอย่างนี้คือแท้นะครับไม่เก๊นะครับ ราคาก็อยู่ที่ความพอใจในการเจ้าของพระที่จะปล่อยนะฮะโอเควันนี้ผมก็จะอธิบายไม่มากครับก็ให้ คิดว่าจะอธิบายสัก ประมาณยี่สิบองค์ไปแล้ว ก็อธิบายแค่นี้นะครับวันนี้ก็ให้แนะนำพระใหม่ๆบางทีผมได้พระอะไรใหม่ๆมาผมก็จะเอามาออกรายการให้น้องๆได้ศึกษาว่าเออมีพระอย่างนี้นะอย่างนี้นะหน้าตาอย่างนี้นะเป็นของหลวงพ่ออะไรเราจะได้เรียนรู้ว่าเผื่อวันหลังมันไปเจอข้างนอกเจอเข้าจะได้รู้ว่าเฮ้ยอันนี้เป็นของหลวงพ่อนี่นะซึ่งเป็นหลวงพ่อเก่าหายากนะฮะมีราคาแล้วก็ เกิดเราเจอราคาที่เจ้าของพระเขาไม่รู้เพราะว่าวงการยังไม่มีใครนำเสนอเขาอาจจะตีราคาถูกๆเราก็เช่ามาได้พระดีในราคาที่ถูกนะครับโอเควันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันอาทิตย์หน้าใหม่นะครับสวัสดีครับ